ต่อไปที่ไหน
ไปที่ไหนต่อจ๊ะ
กลับบ้านสิ้นภารกิจแล้ว
ไอ้เซ็นปฏิทินให้หน่อย
ได้เลย
ให้โซ่เซ็นด้วยนะจ๊ะ
เขียนชื่อด้วยไหม
เขียน
กลับบ้านก่อนแล้วมาทีเดียวให้พี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไออยากเป็นแขก
ตาเด้งมากเลย นี่
ให้โซ่ด้วยค่ะ
โซ่ ไปไหน
ยังถ่ายไม่เยอะเลยวันนี้
ไม่ค่อยได้เจอ
บ้าแล้วเมื่อวานยังไม่ได้ทำเลย
ขอบคุณค่ะ
Can I have a picture with you?
ใจร้าย
ล้อเล่น